ครับหลังจากตัวอย่างแรกนะครับ ก็เห็นไปแล้วนะครับว่าเราทำไฟกระพริบเทพได้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาลองกับอ่าอันแรกเนี่ยเป็น digital out นะครับ ต่อมาเนี่ยลองกับ digital in นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองใส่สวิตช์สวิตช์นี่นะฮะนี่คือสวิตช์ กล้องโฟกัสช้าหน่อยนะครับ ก็คือสวิตช์ตัวเล็กๆเนี่ยครับเพิ่มเติมลงไปนะครับ ก็โปรแกรมเนี่ยผมโหลดมาไม่ได้โหลดมา ผมก็คือเอาจากตัวอย่างที่ผมเคยเขียนเอาไว้นะครับ ที่เป็น toggle switch ก็คือจะลองกดให้มันติดกดอีกทีมันดับนะครับ ก็ อันนี้ แอล อี ดี ใช้คงเดิมนะครับ ปุ่มเนี่ย เดี๋ยวผมเลือกเอาตัวที่เสียบง่ายๆดีกว่านะฮะก็คือจะเปลี่ยนเป็น ดิจิตอลที่สี่นะครับ งั้นกดอัปโหลดนะครับ นี้โปรแกรมเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่า แต่ว่าขาสวิตช์ไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อน ก็โอเค ขา สี่เป็น ground นะครับ ตรงนี้นะฮะขาสี่เป็น ground ขา สามเนี่ยคือเป็นดิจิตอลสี่นะฮะก็ใส่ลงไป ผมเอาขาข้างหนึ่งของสวิตช์ต่อลง ต่อลงกราต่อลงกาวขาข้างหนึ่งต่อขาสามไว้นะครับ แล้วผมก็เอา R อันหนึ่งนะฮะมือบังนะครับ ต่อไอ้นี่กับ pull up ไว้นะครับ โอเค ตอนนี้วงจร เสร็จแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ก็คือ toggle switch ปุ๊บ อ่าทำงานได้ อย่างไม่น่าเชื่ออีกเหมือนเดิม <laughs> นะฮะก็คือเห็นว่า ตัวเท่านี้เองนะฮะ ทำงานได้ ผมว่าก็พอๆกับตัวใหญ่นี่แหละครับ ก็คือใครชอบ ใครใช้งานน้อยๆ ก็ลองเลือกตัวนี้ดู เพราะว่าราคาแล้วมันคือทำให้เล็กลงแล้วอะไรหลายๆอย่างมันจะง่ายขึ้นนะฮะ ก็ตัวตัวมีอาจจะผมอาจจะโดดข้ามไปนะก็คือ oscillator เนี่ยมันใช้ภายใน internal ก็คือใช้ความเร็วหนึ่งเมก อาจจะไม่เร็วมาก แต่ผมว่าสำหรับดิจิตอลเนี่ยมันพอนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปนะฮะจะเป็น